ไม่กี่วันก่อนศึกเซลเกม โกฮังตื่นเช้าในวันซึ่งควรจะเป็นวันพักผ่อนและผ่อนคลาย เขาดีใจที่วันนี้จะได้ไปงานบาร์บีคิวและคาราโอเกะกลางแจ้งกับเพื่อนๆที่สวนสาธารณะ เขาก็โดดลุกจากเตียง ยืดแขนไม่กี่วินาทีก่อนจะกำหมัดขึ้น ทันใดนั้นออร่าทองคำก็ลุกวาบรอบตัว เส้นผมและดวงตาเปลี่ยนสีทันที หลังจากคลายกำปั้นลงออร่าก็จางหายไป แต่สีผมและตาก็ยังคงอยู่ สัญลักษณ์ของร่างซุปเปอร์ไซย่าพลังเต็มขั้น เขารักษาสภาพนี้ไว้ตามคำแนะนำของพ่อที่บอกให้คงพลังซุปเปอร์ไซย่าไว้ตลอดวันยกเว้นตอนนอนเท่านั้น เมื่อรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น เขาอาบน้ำแล้วใส่ชุดที่พิกโกโรมอบให้ ชุดที่มีลักษณะเหมือนที่พิกโกโรสวมใส่มาตลอด จากนั้นโกฮังก็เดินไปสมทบกับกลุ่มเพื่อนที่รออยู่ ซึ่งมีบลูมา คูลิลิน ยัมชา พิกโกโร อูรอน เซียนเต่า ทรัง และเบจิต้า โกฮังไม่ได้ตั้งใจจะร้องเพลงมากนัก เขารู้ดีว่าคนอื่นๆคงจัดเต็มแทนแน่ วันนั้นอากาศสวยงามมาก ท้องฟ้าโปร่งและมีลมพัดเย็นสบาย แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกเสียดายเล็กน้อย พ่อกับแม่ออกจากบ้านตั้งแต่เช้า เพื่อไปดำเนินการสมัครเรียนให้เขาที่โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาก็จำชื่อไม่ได้เสียด้วยซ้ำ และแน่นอนว่าในตอนนี้เขาไม่คิดว่าการเรียนเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าในอีกไม่กี่วันเซลเป็นฝ่ายชนะในศึกเซลเกมทุกอย่างก็จะจบสิ้น เมื่อโกฮังมาถึงสวนเขาไม่เห็นเบจิต้าทันที อีกฝ่ายเพิ่งออกจากห้องกาลเวลาและจิตใจ หลังจากฝึกเป็นวันที่สอง ส่วนพิกโกโลก็ยืนอยู่ห่างๆตามนิสัยของเขา คุริลิน ยำชา และเซียนเต่ากำลังจัดเวทีเล็กๆสำหรับคาราโอเกะ ส่วนคุณพ่อของบลูมามาพร้อมภรรยาถือไมโครโฟนในมือ งานนี้เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิฮานามิ ที่แปลตรงตัวว่าชมดอกไม้ ครอบครัวและเพื่อนฝูงมักจะมารวมตัวกันใต้ต้นซากุระเพื่อปิกนิกฉลองการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิ เช่นเดียวกับที่โกฮังและเพื่อนๆกำลังทำอยู่ตอนนี้ กลีบดอกซากุระสีชมพูค่อยๆร่วงหล่นท่ามกลางสายลมอ่อนๆ ภาพที่สวยงามจนเขาอดมองไม่ได้ฤดูใบไม้ผลิมักจะสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่และการฟื้นคืนชีวิต แต่ในปีนี้ปีที่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด มันมีความหมายลึกกว่านั้น เพราะอีกไม่กี่วันพวกเขาจะต้องสู้ในศึกเซลเกม หากพวกเขาชนะโลกจะได้เข้าสู่ยุคแห่งสันติอีกครั้ง และความชั่วร้ายของเซลจะถูกลบล้างไปตลอดกาล แต่ถ้าพวกเขาแพ้ ฤดูใบไม้ผลินี้จะกลายเป็นฤดูสุดท้ายของโลกใบนี้ ปิกนิกครั้งนี้อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่เหล่านักรบแห่งโลกและเพื่อนๆจะได้ใช้เวลาร่วมกันก่อนการต่อสู้ครั้งใหญ่จะเริ่มต้นขึ้นถึงจะมีนักรบหลายคนมาร่วมแต่เทจินฮังและชาวสื่อก็ปฏิเสธคำเชิญทั้งคู่ไม่ชอบพื้นที่คนเยอะและมักหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมอยู่แล้วโกฮังหวังว่าเดนเด้จะมาร่วมภายหลังแม้ว่าในฐานะผู้พิทักษ์โลกคนใหม่เดนเด้ยังลังเลเพราะต้องทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ หลังจากทักทายกันแล้วทุกคนก็เริ่มพูดคุยในเรื่องสนุกสนุกพวกเขาต่างหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงเซลล์เพราะวันนี้เป็นวันแห่งการพักผ่อนจริงๆจนกระทั่งถึงเวลาคาราโอเกะยำฉาเป็นคนแรกที่ขึ้นเวทีร้องเพลงส่วนบลูมารีบวิ่งไปตามเบจิต้าซึ่งยอมมาที่สวนแต่ก็ยังแยกตัวออกจากกลุ่มเสียงเพลงเริ่มดังขึ้นทุกคนนั่งฟังกันอย่างเพลิดเพลินและน่าแปลกใจที่ยำฉาร้องเพลงได้ดีเกินคาดหลังจบเพลงเขายื่นไมโครโฟนให้คุริลินก่อนที่คุริลินจะเริ่มร้องบลูมาก็กลับมาพร้อมเบจิต้าถึงแม้จะไม่สามารถกล่อมให้เขาเข้ามาร่วมกลุ่มได้แต่เธอก็พอใจที่อย่างน้อยเขาอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตรยืนพิงอยู่กับต้นไม้ใหญ่ใกล้เวทีบลูมานั่งลงบนพื้นหญ้าข้างๆเวทีโดยอุ้มทรังตัวน้อยไว้ในอ้อมแขนส่วนทรังจากอนาคตก็ยืนเงียบๆไม่ห่างจากเธอมากนักยืนในท่าทางที่เหมือนพ่อของเขาไม่มีพิษแต่ก็ยังอยู่ใกล้กลุ่มเพื่อนๆบรรยากาศอบอุ่นและสงบเหมือนหยุดเวลาไว้ก่อนที่สงครามแห่งชะตาจะเริ่มต้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าคุริลินเริ่มร้องเพลงและในขณะที่ทุกคนที่กำลังฟังเขามองว่าเพลงของเขาเป็นความวุ่นวายไร้จังหวะแต่หลายคนในหมู่พวกเขาก็รู้สึกว่าการได้ยินเขาร้องเพลงอย่างน้อยก็มีความตลกอยู่บ้างโกฮังจึงหันไปทางเบจิต้าซึ่งเมื่อได้ยินเสียงร้องของคุริลินแล้วสีหน้าของเขาก็ดูเหมือนอยู่ในอารมณ์อยากฆ่าคนคุณเบจิต้ามานั่งกับพวกเราสิครับโกฮังตะโกนเรียกเจ้าชายไซย่ามาสนุกกันหน่อยสิแต่พ่อของทรังไม่ได้มาที่นี่เพื่อความสนุกเขามองคำพูดของโกฮังว่าเต็มไปด้วยความไร้เดียงสาและน้ำเสียงโดยรวมกับท่าทีของโกฮังทำให้เบจิต้านึกถึงความโง่เขลาของคาคารอตโตซึ่งยิ่งทำให้เขาหงุดหงิดมากขึ้น ฉันออกมาจากห้องกาลเวลาและจิตใจแล้วเห็นอะไรคาคารอตโต้กับลูกชายของมันกำลังเล่นสนุกกันอยู่เบจิต้าพูดอย่างดูแคลนแทนที่จะเสียเวลาที่นี่แกควรใช้เวลาอีกวันในห้องกาลเวลาและจิตใจฝึกให้พร้อมเพื่อจะเอาชนะเจ้าสัตว์ประหลาดจองหองนั่นต่างหากเบจิต้ารู้ดีว่าโกฮังและพ่อของเขาบรรลุความสามารถที่จะคงร่างซุปเปอร์ไซย่าไว้ได้อย่างถาวรแม้ในเวลาที่ไม่ได้ต่อสู้แต่เขาก็ยังไม่เชื่อว่าความสามารถนั้นเพียงอย่างเดียวจะเพียงพอที่จะเอาชนะเซลล์ได้เขายังรู้สึกหงุดหงิดที่ตัวเองยังไม่ค้นพบวิธีรักษาร่างซุปเปอร์ไซย่าได้เหมือนพวกเขาแต่เขาพยายามซ่อนความไม่พอใจนั้นให้ดีที่สุด อย่ากังวลเลยครับคุณเบจิต้าเรายังมีเวลาอีกหลายวันก่อนที่ศึกเซลเกมจะเริ่มโกฮังพูด อย่างน้อยพ่อของเขาก็บอกให้เขาไม่ต้องกังวลถึงแม้โกฮังจะสงสัยว่าทำไมพ่อถึงดูผ่อนคลายได้ในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้แต่เขาก็ยังเชื่อในการตัดสินใจของพ่ออย่างไรก็ตามพวกเขากำลังจะตระหนักถึงภัยคุกคามอีกอย่างหนึ่งซึ่งในหลายๆแง่มุมแล้วอันตรายยิ่งกว่าเซลเสียอีกในขณะที่เพลงของคุริลินกำลังจะจบลงยานอวกาศทรงลูกโอ๊กขนาดมหึมาก็ร่อนลงใกล้ๆพร้อมกับเสียงคำรามของเครื่องยนต์อันทรงพลัง เมื่อเห็นยานอวกาศนั้นโกฮังก็ยืนขึ้นและเข้าสู่ท่าต่อสู้ทันทีพิกโกโลก็บินลงมาใกล้กลุ่มในเวลาไม่นานและคุริลินทำไมตกจากมือบรูมาถอยไปยืนอยู่ข้างหลังลูกชายจากอนาคตของเธอทรังซึ่งได้เดินทางข้ามเวลามาจากสิ่งที่จะถูกเรียกว่าจักรวาลที่สิบสองในอนาคตเธอมั่นใจว่าลูกชายจากอนาคตจะสามารถปกป้องเธอกับลูกน้อยได้ เมื่อเสียงเครื่องยนต์ของยานอวกาศค่อยๆเงียบลงทางลาดโลหะก็ยืดยาวออกมาจากตัวยานแตะพื้นในไม่กี่วินาทีต่อมาทหารสวมเกราะหลายสิบคนก็เดินลงมาอย่างรวดเร็วและล้อมกลุ่มไว้โดยมีสายตาจับจ้องไปที่เบจิต้าเป็นหลัก เมื่อสัมผัสได้ถึงบางสิ่งผิดปกติซุนโกคูใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาทันทีปรากฏตัวขึ้นทางขวาของโกฮังในระยะประมาณหนึ่งเมตรโดยไม่ได้พูดอะไรพวกเขาทั้งคู่รอให้ทหารลงมือก่อน แต่ก่อนที่ทหารจะทำอะไรเพิ่มเติมเบจิต้าและคนอื่นๆก็เห็นชายอีกคนหนึ่งก้าวออกมาจากยานและเดินลงจากทางลาดขณะที่ชายคนนั้นเดินเข้าใกล้เขามองทุกคนอย่างระมัดระวังโดยเฉพาะโกคูโกฮังทรังและพิกโกโร เมื่อเดินมาหยุดห่างจากเบจิต้าเพียงหนึ่งเมตรชายคนนั้นก็ก้มหัวคำนับเบจิต้าซึ่งทำให้ทุกคนรวมทั้งเพื่อนๆและนักรบรู้สึกตกใจอย่างมากทหารทั้งหมดก็รีบคำนับตามชายคนนั้นด้วย เบจิต้ายิ่งรู้สึกสงสัยในตัวชายคนนี้มากขึ้นและสังเกตว่าเกราะของเขาคล้ายกับเกราะของสมาชิกบางคนในกองทัพของฟรีเซอร์แม้จะต่างออกไปบ้างเกราะนั้นส่วนใหญ่เป็นสีเขียวแต่แผ่นหน้าอกเป็นสีแดงแผ่นไหล่ไม่ใหญ่เหมือนของกองทัพฟรีเซอร์และคลุมเพียงหัวไหล่เท่านั้นนอกจากนี้ยังมีผ้าคลุมสีขาวที่พัดพลิ้วอยู่ด้านหลังซึ่งยิ่งทำให้เบจิต้ารู้ว่าชายผู้นี้ต้องมีตำแหน่งสูงส่งแน่นอน รอยยิ้มเล็กๆผุดขึ้นบนใบหน้าเบจิต้าเขารู้สึกพึงพอใจที่ได้รับการคำนับแบบนี้มันเป็นเวลาหลายปีแล้วที่ไม่มีใครแสดงความเคารพต่อเขาและจากลักษณะท่าทางของชายคนนั้นเบจิต้ารู้ได้ทันทีว่าคำนับเขาในฐานะเจ้าชายแห่งเผ่าไซย่า ไม่กี่วินาทีต่อมาชายคนนั้นเริ่มพูดเขาแนะนำตัวว่าข้าชื่อพารากัสไซย่าคนหนึ่งที่รอดชีวิตจากการสังหารหมู่ที่ก่อโดยทรราชฟรีเซอร์พารากัสพูดต่อและบอกพวกเขาเกี่ยวกับดาวเบจิต้าใหม่ที่เขาสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นฐานในการฟื้นฟูจักรวรรดิไซย่า ฝ่าบาทในฐานะที่ท่านคือเจ้าชายแห่งเผ่าพันธุ์ของเราข้าขอน้อมเกล้าขอเชิญท่านไปยังดาวเบจิต้าใหม่เพื่อให้ท่านได้เริ่มต้นรัชสมัยของท่านในฐานะกษัตริย์อย่างแท้จริงพารากัสพูดนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันสนใจเบจิต้าตอบเสียงเรียบก็จะหันหลังให้พารากัส พารากัสรู้สึกประหลาดใจกับคำตอบนั้นเขามั่นใจว่าเบจิต้าจะต้องรีบตอบตกลงแต่ในขณะที่ลุกขึ้นเขาตัดสินใจเปิดเผยเหตุผลอีกอย่างซึ่งสำคัญกว่ามากว่าทำไมเขาถึงมาที่โลก ฝ่าบาทข้าตั้งใจจะบอกเรื่องนี้ภายหลังแต่ดูเหมือนตอนนี้ท่านควรจะรู้ไว้ซุปเปอร์ไซย่าในตำนานได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วเบจิต้าช็อกทันทีที่ได้ยินคำพูดนั้นเขาหันกลับไปทางพารากัสอยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมมันได้ทำลายดาวไปมากมายและทำลายระบบสุริยะทั้งระบบพารากัสพูดอีกไม่นานมันอาจจะมาที่โลกหรือดาวเบจิต้าใหม่ก็ได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเบจิต้าก็เริ่มสนใจมากขึ้นพารากัสดูแก่กว่านัปป้าในตอนนี้เล็กน้อยและรอยแผลที่ตาซ้ายทำให้เขาดูมีบุคลิกน่าเกรงขามแต่เบจิต้ารู้ว่าชายคนนี้ไม่มีทางจะเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงได้และยิ่งไม่มีทางที่จะเอาชนะซุปเปอร์ไซย่าในตำนานได้ด้วยตัวเองแต่เบจิต้ารู้ว่าเขาเองทำได้ ในใจของเขาซุปเปอร์ไซย่าในตำนานไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เขาไม่อาจสู้ได้โดยเฉพาะเมื่อเขาผ่านการฝึกฝนจากห้องกาลเวลาและจิตใจมาแล้วเขาจะกำจัดนักรบในตำนานคนนั้นและยึดตำแหน่งอันชอบธรรมของเขาในฐานะกษัตริย์แห่งไซย่า เบจิต้ารู้จักตำนานนั้นดีว่าทุก หนึ่งพัน ปีจะมีไซย่าหนึ่งคนเกิดมาพร้อมพลังที่ไม่อาจวัดได้และมีความกระหายในการต่อสู้และการทำลายล้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุดมันคือความกลัวต่อตำนานนี้เองที่ทำให้ฟรีเซอร์เลือกที่จะทำลายเผ่าไซย่าทั้งหมดแต่ดูเหมือนตำนานจะยังมีชีวิตอยู่จริง เบจิต้าเคยหวังว่าเขาจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนานและเมื่อครั้งอยู่บนดาวนาเมกเขาก็เคยผิดหวังเมื่อคิดว่าคาคารอตโตอาจเป็นคนนั้นแต่ตอนนี้ทั้งเขาและคาคารอตโตต่างก็เป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วและในสายตาเบจิต้าซุปเปอร์ไซย่าในตำนานคือคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกับเขา คู่ต่อสู้ที่เขาสมควรได้ต่อสู้ด้วย แม้โกคูจะพยายามคัดค้านแต่เบจิต้าก็ตัดสินใจจะเดินทางไปกับพารากัส เบจิต้าศึกเซลเกมจะเริ่มในอีกไม่กี่วันโกคูพูดเราออกจากโลกตอนนี้ไม่ได้ฉันไม่รับคำสั่งจากแกเบจิต้าตะโกนโดยไม่แม้แต่จะมองหน้าแกเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ที่ไม่ยอมฝึกต่อส่วนฉันจะใช้เวลานี้ให้คุ้มค่าฉันจะกลับมาก่อนเซลเกมเริ่มเพื่อบดขยี้เจ้าตัวนั้นด้วยมือของฉันเองแต่ตอนนี้ฉันมีศัตรูอีกคนที่ต้องกำจัดคาคารอตโตเมื่อฉันกำจัดซูเปอร์ไซย่าในตำนานได้ฉันจะแสดงให้แกเห็นว่าฉันเหนือกว่าแกขนาดไหน เพราะความมุ่งมั่นของเบจิต้าและเพื่อต้องการป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องร้ายกับเขาเหล่านักรบที่อยู่ตรงนั้นจึงตัดสินใจไปกับเขาด้วยพารากัสไม่อาจห้ามได้และเบจิต้าก็ไม่ชอบใจเพราะเขาเท่านั้นที่ถูกเชิญเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครในการต่อสู้ครั้งนี้แต่เมื่อคิดถึงความจริงที่ว่าโกคูสามารถใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาเพื่อพาทุกคนกลับโลกได้ก่อนเซลเกมเริ่มเบจิต้าจึงจำใจยอมให้พวกเขาไปด้วย ผู้เฒ่าเต่าและอูรอนก็ตัดสินใจร่วมทางไปด้วยเช่นกันผู้เฒ่าเต่าไม่ค่อยกังวลส่วนอูรอนถึงจะไม่อยากไปแต่ในเมื่อเพื่อนๆของเขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเขาก็หวังว่าทุกอย่างคงจะไม่เป็นไร การเดินทางนั้นกินเวลาไม่นานและพวกเขาก็มาถึงดาวเบจิต้าใหม่โดยไม่มีอุปสรรคภูมิประเทศไม่ได้ดูโดดเด่นนักแม้จะมีพระราชวังตั้งอยู่บนหน้าผาก็ตามทันทีที่พวกเขามาถึงชายหลายสิบคนตะโกนขึ้นว่าทรงพระเจริญพระราชาเบจิต้า พารากัสไม่ลังเลที่จะเรียกพวกทหารเหล่านี้ว่าไร้ค่าเมื่อเบจิต้าถามว่าพวกคนที่ดูภาคภูมิใจที่ได้รับใช้เหล่านี้คือใครเพราะเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ใช่ไซย่าและเบจิต้าก็สงสัยว่าพารากัสทำอย่างไรให้ทหารเหล่านี้สาบานจงรักภักดีต่อจักรวรรดิไซย่าใหม่ได้จากนั้นพารากัสก็แนะนำลูกชายของเขาให้เบจิต้ารู้จักโบรลี่นักรบที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเขาเบจิต้าพอใจที่ได้รู้ว่าโบรลี่เป็นไซย่าจริงแต่เมื่อสัมผัสพลังของเขาชัดขึ้นเขากลับรู้สึกผิดหวังเพราะระดับพลังของโบรลี่ต่ำมาก ระหว่างที่เบจิต้าเดินทางไปตามระบบดาวต่างๆกับพารากัสและโบรลี่เพื่อค้นหาซุปเปอร์ไซย่าในตำนานโกฮังก็ออกสำรวจพื้นที่รอบนอกพระราชวังกับยำฉาทรังและคุริลิน พวกเขาพบภูมิประเทศที่ถูกทำลายจากสงครามเมืองต่างๆพังยับเยินและผู้คนที่ถูกกดขี่หลังจากเผชิญหน้ากับซุปเปอร์ไซย่าในตำนานและนอกจากเหตุการณ์เหล่านี้พารากัสก็ต้องเผชิญกับปัญหาอีกอย่างหนึ่งการปรากฏตัวของโกคูเพียงแค่คนเดียวก็ทำให้โบรลี่เริ่มไม่เสถียรและแทบจะควบคุมไม่ได้แม้จะมีอุปกรณ์ควบคุมจิตที่พารากัสติดไว้ที่ศีรษะของเขาก็ตามดูเหมือนว่าโบรลี่จะมีปมจากเสียงร้องของโกคูตอนเด็กๆตอนที่พวกเขายังอยู่ในห้องเด็กอ่อนด้วยกัน และความทรงจำนั้นได้ถูกกระตุ้นขึ้นอีกครั้งเมื่อเขาเห็นโกคูทำให้ความบ้าคลั่งในตัวเขาปะทุขึ้นอีกครั้งแค่การมีอยู่ของโกคูก็เพียงพอที่จะทำให้โบรลี่เกือบควบคุมตัวเองไม่ได้หลายปีที่ผ่านมาพารากัสควบคุมลูกชายของเขาผ่านรีโมทที่ข้อมือขวาซึ่งส่งสัญญาณไปยังอุปกรณ์ควบคุมจิตบนศีรษะของโบรลี่เขาใช้มันเพื่อควบคุมพลังของลูกชายตามต้องการและต้องพึ่งมันเพื่อป้องกันตัวเองจากความบ้าคลั่งของโบรลี่ซึ่งเคยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาสูญเสียดวงตาซ้าย ด้วยเครื่องมือนี้พารากัสจึงกลายเป็นเจ้านายแห่งจักรวาลเขาจำเป็นต้องใช้พลังของลูกชายผู้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นโบรลี่ตั้งแต่ยังเด็กก็มีพลังเหนือธรรมชาติและมีความกระหายในการทำลายทุกสิ่งแต่การพบกันอีกครั้งระหว่างโบรลี่และโกคูกำลังเปลี่ยนสมดุลของการควบคุมความกระหายทำลายล้างของโบรลี่ในฐานะซุปเปอร์ไซย่าในตำนานที่แท้จริงกำลังต่อต้านอุปกรณ์ของพารากัส เขารู้ดีว่าถ้าโบรลี่ปลดปล่อยพลังออกมาทั้งหมดแผนการแก้แค้นของเขาจะพังพินาศเขาต้องการเวลาอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นดาวหางกำลังจะพุ่งชนดาวในอีกไม่กี่ชั่วโมงและพารากัสวางแผนจะใช้มันเพื่อฆ่าเบจิต้าเพื่อแก้แค้นกษัตริย์เบจิต้าคนก่อนที่พยายามจะสังหารเขาและลูกชายเพราะกลัวในพลังของพวกเขา แต่หลังจากการพยายามสังหารนั้นโบรลี่ก็ได้ปลุกพลังแฝงของตนขึ้นมาปกป้องทั้งเขาและพ่อจากการระเบิดของดาวเบจิต้าพารากัสเฝ้ารอวันล้างแค้นของตนด้วยความพึงพอใจแต่การกระทำของเขาก็เริ่มสร้างความสงสัยแม้เขาจะต้อนรับแขกด้วยอาหารและการดูแลที่ดีแต่พิกโกโลกลับตัดสินใจจับตาดูพารากัสอย่างใกล้ชิดในคืนหนึ่งโบรลี่ได้เจอกับโกคูที่กำลังพูดคุยกับพิกโกโลและเมื่อทั้งสองสบตากันพิกโกโลสังเกตได้ว่าอารมณ์ของโบรลี่เปลี่ยนไปอย่างมากมันเหมือนเขากำลังต่อสู้กับบางสิ่งภายในตัวเองแต่การยับยั้งนั้นอยู่ได้ไม่นานโบรลี่พุ่งเข้าใส่โกคูโกคูเข้าใจทันทีระหว่างการต่อสู้ว่าโบรลี่คือซุปเปอร์ไซย่าในตำนานที่เบจิต้ากำลังตามหาเขารู้ว่าพลังของโบรลี่มหาศาลเกินคาดส่วนพิกโกโลเองก็มองเห็นได้จากการต่อสู้นั้นว่าพารากัสกำลังหลอกพวกเขาอยู่ วันต่อมาก่อนที่ดาวหางจะพุ่งชนดาวเบจิต้าใหม่เพียงไม่กี่ชั่วโมงโกคูและพิกโกโลรีบแจ้งสิ่งที่พวกเขาพบให้คนอื่นฟังแต่เบจิต้าไม่เชื่อทำไมโบรลี่ถึงสนใจคาคารอตโต้นักเบจิต้าคิดในใจขณะเดียวกันโกฮังที่เริ่มสงสัยในตัวพารากัสเช่นกันก็บอกพ่อและคนอื่นๆถึงสิ่งที่เขาเห็นการกดขี่ทารุณต่อเผ่าพันธุ์ที่ถูกทำให้เป็นทาสบนดาวแห่งนี้ เมื่อได้ยินคำกล่าวหานั้นเบจิต้าก็เรียกพารากัสมาและสั่งให้เขาอธิบายเมื่อรู้ว่าความลับของตนถูกเปิดเผยพารากัสจึงยอมรับทุกอย่างเขาเปิดเผยว่าแผนของเขาคือทำให้โลกกลายเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิใหม่ของเขาและว่าดาวเบจิต้าใหม่ไม่เคยถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นบ้านของเผ่าไซย่าเลยเขาล่อทุกคนมาที่นี่เพราะรู้ว่าดาวดวงนี้กำลังจะถูกทำลายและเมื่อพวกเขาตายรวมถึงเบจิต้าด้วยการล้างแค้นของเขาก็จะสมบูรณ์แบบ พารากัสยืนยันว่าโบรลี่คือซุปเปอร์ไซย่าในตำนานที่แท้จริงและหัวเราะเยาะเบจิต้าโดยบอกว่าด้วยพลังของโบรลี่ไม่มีใครจะสามารถต่อต้านจักรวรรดิของเขาได้อีกต่อไปแต่ทันใดนั้นเมื่อโบรลี่เห็นโกคูอีกครั้งเขาก็เริ่มเดินเข้าหาโกคูอย่างดุดันเลือดของเขาเริ่มเดือดพล่านและความโกรธแค้นเพิ่มขึ้นทุกขณะขณะเข้าใกล้โกคูโบรลี่เริ่มพึมพำคำพูดที่ฟังไม่รู้เรื่องแม้พารากัสจะพยายามควบคุมแต่ก็เริ่มไม่เป็นผลจากนั้นโบรลี่ก็เริ่มตะโกนซ้ำๆว่าคาคารอตโตพร้อมกับพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องออร่าสีทองสว่างไสวล้อมรอบตัวเขาและแม้เบจิต้าจะพยายามเตะและยิงพลังใส่แต่ก็ไร้ผลความโกรธของโบรลี่เพิ่มขึ้นทุกวินาทีเส้นผมของเขาชี้ตรงและเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มแม้ออร่าของเขาจะเป็นสีทองแต่ผมของเขากลับไม่เปลี่ยนเป็นสีทองเต็มที่ซึ่งทำให้นักรบจากโลกเข้าใจว่าโบรลี่อยู่ในร่างซุปเปอร์ไซย่าเพียงแต่สีผมผิดเพี้ยนไปเพราะอุปกรณ์ควบคุมจิต แต่ไม่นานหลังจากนั้นโบรลี่ก็ปล่อยพลังออกมาจนเกินขีดจำกัดอุปกรณ์บนศีรษะของเขาแตกกระจายและเขาหลุดพ้นจากการควบคุมของพ่อโดยสมบูรณ์ร่างของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างมากกล้ามเนื้อขยายขึ้นมหาศาลพลังงานสีทองกระจายออกเป็นคลื่นและร่างของซุปเปอร์ไซย่าในตำนานก็ปรากฏขึ้นอย่างสมบูรณ์เมื่อเผชิญกับพลังที่เกินมนุษย์เช่นนั้นเบจิต้ารู้สึกสิ้นหวังอย่างไม่อาจบรรยายได้พลังที่แผ่กระจายจากตำนานผู้ตื่นขึ้นนั้นราวกับไม่มีทางเอาชนะได้เลย